โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการอากาศที่เฮดเช่นเดิมอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม มินเนียนรัช นะครับ เพิ่งโหลดมาสดๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวจะมาเล่นแบบอีเวนต์ให้ดูนะครับ วิ่งแข่งกันหลายๆคนนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู แต่ระหว่างเล่นผมจะขอไม่พูดอะไรนะครับ เนื่องจากเหนื่อยมาก รอแป๊บนึงกาก หมายถึงเครื่องกากนะ รอแป๊บนึงโอเคมาแล้วครับ นี่ครับผมจะเล่นโหมดแข่งกับเวลานะครับ วิ่งสู่อนาคต สดใหม่ๆแต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนอุปกรณ์ โอเคครับ แล้วก็ โอเค ไปลุยกันเลย รอสักครู่ เฮ้ยทำไมแม่งนานจังวะเนี่ย กระตุกไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ frame rate ตกรัวๆเลยเนี่ย กระตุกตุก เสร็จแน่ เล่นกากไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ เนื่องจากลบไปแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ย รอบนี้ผมน่าจะไม่ถึง โอ้ยผมค้าง ขออภัยจริงๆเลยนะครับ มันกระตุกจัด โอ้ยเชี่ย ไม่รู้นะครับว่า